อืมก็สวยเป็นห้องจัดเลี้ยง
ทานอาหารคือด้านนอก
ก็ถ้าเกิดสนใจจะทานด้านนอกก็ได้ค่ะ
ก็นั่งนอกในได้หมด
ข้างในก็ได้
หรือจะทานที่ห้องอาหารก็ได้
ตรงนี้ก็ ตรงนี้ได้
ข้างบนก็ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้ข้างนอกก็ได้
ตรงนั้นมันเป็นห้อง
อันนี้คือ
ห้องประชุม
คือ
กรีนฮิล
ห้องประชุมกรีนฮิลเดี๋ยวเราจดเอาไว้แล้วกัน
ไม่ไม่ไม่น่าพอ
ไม่ได้คือ
ตอนนี้เราพาคุณมาดูห้องพักที่เราจะเข้าพักกันนะครับ ก็ตามมาเลยครับห้องพักสระล่างสวยงามมากครับเป็นเตียงคู่หรือว่าทวินนะครับ มีเทอร์เรสด้านนอก เห็นธรรมชาติเห็นสระน้ำนะครับแล้วก็ เห็นเลคทูดู ด้านหลังเป็นภูเขาสวยนะครับ น่าสนใจนะครับ เครื่องสุขภัณฑ์เครื่องอำนวยความสะดวก ดีฮะสะอาดสะอ้านพร้อม ไม่แพง และนี่คืออีกหนึ่งโซนของห้องพัก สำหรับท่านที่มาเป็นครอบครัวนะครับเราเข้าไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
นี่ก็เป็นระบบกล้อง
เชิญครับ
ห้องยังดีอยู่เลย
สวยงาม มากันเป็นครอบครัวนะครับจะมี
เออนี่นะ
เตียงใหญ่เป็นดับเบิลนะครับสองเตียง
double bed
นอนได้ทำสันทนาการทำอะไรกันได้เล่นไพ่ได้นะครับมีโต๊ะเล่นไพ่เลยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ตำรวจจับ มีตำรวจ นี่ดีกา
ครับตัวอาคารนี่สร้างในสนสีด้านะเข้ามาในกลิ่นหอมสนยังอยู่แล้วก็ ด้านนอกของ terrace ก็เป็น lake view เช่นกันนะฮะ สวยครับสำหรับเหมาะสำหรับที่มาครอบครัวนะครับ ก็ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ก็ เลือกเอานะครับสำหรับท่านที่สนใจ เราออกมาดู terrace ด้านข้างนอกแล้วกันนะครับมีมุมพักผ่อนสบายๆ เอาไว้นั่งคง
นั่งอูวีกัน
ทำอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะนะครับ
ทำอะไรได้มากกว่าที่คิด แอบดูเพื่อนข้างบ้านก็ได้ ตรงนี้ก็โอนะ
ครับตอนนี้เราพาคุณมาอีกโซนหนึ่งครับ ในโซนของห้องสันทนาการมีห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่แล้วก็มีที่พักสองชั้น
ห้องพัก
ก็ราคาประหยัดลงนะครับ
ไออาร์
ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับว่า สภาพห้อง จะเป็นยังไงครับ ตามมาเลยครับ
ห้องสิบสองห้องหนึ่งหนึ่งสอง
ห้องนี้นะครับเป็นดูเบอร์ห้องก่อนนะครับเบอร์ห้องสวยมากนะครับหมายหนึ่งหนึ่งหนึ่งถัดไปในห้องหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ใครจะจองคะ
อันนี้เป็นห้องทวินเหมือนกันนะครับ
ไม่อยู่บอกว่าแขกที่ออก
สวยมาก
อือฮะ
ไว้สำหรับพักผ่อน เทเลสด้านหลังก็เป็นตึกใหม่กำลังสร้าง ยังไม่เปิด นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับในห้องราคาที่ประหยัดลงมา แล้วก็จะอยู่รวมกลุ่มกันได้นะครับก็ สังสรรค์ได้ เรียกกันได้ไปมาหาสู่กันได้นะครับ นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ
มาดูพี่สิพี่สิ ห้องร้อยสิบสอง อันนี้ห้องราคาพิเศษ ไปบอกเลยใครอยากอยู่แบบจองหลัง
ครับที่ห้องนี้ห้องห้องนี้เนี่ย
สำหรับลงทุน
ใครอยากจะอยู่ก็มีราคาพิเศษนะครับก็อาจจะมี
พิเศษ พิเศษสุด
ที่พักพิเศษต่อไปหลังจากนี้อีกนะครับพักฟรีอาหารฟรีแต่ตอนนี้ต้องเสียตังค์ก่อนนะครับห้องนี้นะครับ
จองได้ประมูลห้องนี้ต้องประมูลนะคะ
ห้องนี้ต้องประมูลนะครับราคาแล้วหลังจากการประมูลแล้วถ้าคุณทำอะไรแล้วเนี่ยคือสันติบาลเขาจะจับตาอยู่ตลอด หลังจากนั้นคุณก็จะได้พักฟรีอาหารฟรีทุกอย่าง
ได้สิทธิ์ตั้งแต่นี้
ก็ประมาณสิบแปดปีขึ้นไปนะครับพักฟรีโอเคครับกลับครับ ครับในโซนของ Lake View นะฮะอีกโซนหนึ่ง และอีกฝั่งด้านหนึ่งที่พักของโบนันซ่าเขาใหญ่เราจะพาจะดูห้องพักตรงนี้ครับ มีทางเลือกหลายราคาตามมาเลยครับ คุณน้องนี่ก็น่ารักนะครับเออก็ ไปห้องมาก็ใกล้ๆคุกเข้าไปทุกทีเลยนะครับวันนี้ห้องเอ่อมาตราหกนะครับไอ้นี่มาตราเจ็ดนะครับอยู่ฝั่งนี้โอ้โห ครับเราตามมาดูเลยครับนี่เป็นห้องทวิน ครับสวยอีกแบบหนึ่ง
ถ้าถ้าตึกนี้จะมีให้เลือกเป็นเตียงใหญ่ double แล้วก็เตียง twin ค่ะแต่เตียง double จะมีแค่สี่ห้อง
อ่าฮะ
จะอยู่ชั้นบนนะคะ
อันนี้คือโซนถูกแล้วใช่ไหม
ค่ะแต่หมูว่าห้องพักจะสวยกว่า
ใช่
ข้างบน
เพราะว่าทำก่อนนะ
แต่ว่าตึกตึก
ที่เรามาน่ะ
แล้วก็นี่คือห้องประชุมขนาดใหญ่นะครับถ้าสำหรับเว็บบ้านราษฎร์เรามีกำลังคนพอมาได้เยอะนะครับ
ใช่
รวมตัวกันที่นี่นะครับ
ก็ได้เหมารวม
ใหญ่มากครับ
อ๋อที่วันนั้นเขามาร้องเพลงกันนะ
อ่าที่เขาลองทำทำเพลงฝั่งนี้
ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปดูเลยครับว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ห้องนี้จะเป็นห้องประชุม
อันนี้จะแบ่งไปอีกโซนนะครับคือแบ่งสองโซน
แกนบีใช่ค่ะ
โซนนี้ก็จัดได้ประมาณสักร้อยคนขึ้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องใหญ่กันดีกว่าครับ
อืม
ห้องนี้ก็ขนาดใหญ่มากนะฮะ
ใหญ่มาก
เอาไว้แดนกันกระจายได้เลยนะฮะ
มา สิบเว็บรวมกัน
มีปาร์ตี้มีคอนเสิร์ตแนะนำโซนนี้ดีกว่า
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดพักโซนนู้นก็ตึกข้างบนจะดีกว่า
ใช่ นะก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราพาคุณมาที่คลับเฮาส์ของสนามกอล์ฟโบนันซ่าเขาใหญ่นะครับมาในส่วนของ ก็มาในส่วนของ information นะครับ และนี่ก็คือส่วนด้านหน้าของสนามกอล์ฟที่เราเห็นณสถานที่จริงนะครับ
เอามีสิทธิ์ของเขาใช่ไหม
ที่นี่มีทั้งหมดสิบแปดหลุม ก็อย่าลืมนะครับหลุมที่สิบเก้านะครับ
พกมาเอง
หลุมของแม่ไอ้บูชนเขื่อนนะครับ
ที่เก้ากับหลุมที่สิบสามเป็น
ที่เก้ากับหลุมที่สิบสามเป็นวิวที่สวยที่สุดค่ะ
ก็ถ้าเราจะพาไปดูหลุมที่สิบเก้ากับ หลุมที่สิบสามเอ้ยหลุมที่เก้ากับหลุมที่สิบสามเนี่ย ก็คงจะทรมานน้องเขานะครับก็เอาเป็นว่าคุณดูตรงนี้
สวย
ความสวยงามก็มีอยู่แล้วแล้วก็บอกว่าหลุมที่เก้ากับหลุมที่สิบสามสวยมาก ถ้ายังไงนักกอล์ฟเชิญมาพิสูจน์กันนะครับที่นี่
ค่ะ
คุณคุณมาที่ห้องพักในโซนของสนามกอล์ฟนะครับ มาดูนะครับสวยงามนะครับอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งต่างจากที่พักในโซนของโบนันซ่านะฮะ มาดูตรงนี้
พี่จะ
ยังไงก็ช่วยกันโหวตนะครับเพราะผมเองรัฐมนตรีกระทรวงมาการกระทรวงการครัวและกับข้าวของบ้านราษฎร์ มาเองมาด้วยตัวเองนะครับช่วยกันโหวตนะครับ มารัฐมนตรีช่วยนะครับ
ช่วยช่วยไปให้คุณคนนะ วิวสวย
เอ๊ะรู้สึกว่ามัคคุเทศก์จะพามาเฉียดคุกอีกแล้วนะครับ
เลย
อ๋อนะฮะแหมเหลืออีกสามห้องครับเฉียดคุกนะครับนี่หนึ่งศูนย์เก้านะครับ
เย็นสบาย ว้าวห้องดีโอเค
ครับนี่คือห้องพัก ในโซนของสนามกอล์ฟนะครับ เป็นห้องกระทัดรัด ที่นอนเป็นเตียงทวินนะครับหรือว่าเตียงคู่ มีทั้งหมดสี่สิบห้อง ราคาประหยัด
ลองดูห้องน้ำเพราะแขกส่วนใหญ่มาชอบห้องน้ำแต่ไม่ชอบห้อง
เห็นว่าคุณเทพบอกว่าแขกส่วนใหญ่มาชอบห้องน้ำ อ๋อ ครับดูเลยครับ
กว้าง
สำหรับครอบครัวไหนที่มีเด็กๆมาก็ มาเล่น ผจญผจญภัยกับธรรมชาติกันได้ ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในโซนนี้แล้วนะครับ ดูนะครับร่มรื่นนะครับ ทุกอย่าง safety หมดนะฮะเด็กๆเล่นได้
แน่ใจ ยังไม่ถึง มีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะมีประมาณอมเพชรเอ้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์สองตัว โอ้
นี่คือสถานที่จำหน่ายคูปองที่เล่น adventure นะครับสำหรับเด็ก
ลงไหม
ก็ตามลงมาดูครับ
ไปลงไปหนูไม่ลงละเมื่อยแล้ว
ว่ามีอะไรบ้าง
Adventure ข้างเล่นมีทั้งหมดสิบห้า
ครับเอ่อเป็นโซนต่างๆครับมีเครื่องเล่นทั้งหมด สิบห้า เครื่องเล่นนะครับ นี่คือจุดจำหน่ายคูปองนะครับ
สนุกเลยค่ะตัวนี้ วิ่งมา อันนั้นอันนั้นเต่าเผือกอะตัวเดินต้อยๆอยู่ อ่า
แล้วก็มีโซนสวนสัตว์เล็กๆให้เด็กดูนะครับ ที่กำลังเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอย่างนี้คือเต่าเผือกนะครับ หาได้ยากนะฮะ
ตอนหนูมาที่แรกนึกว่าโขดหิน
อ๋อ
<laughs> มันลง
ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนของแอร์บอลนะครับ นู่นนะครับ เข้าไปกลิ้งได้นะครับ เด็กๆคงจะชอบนะครับ สำหรับท่านผู้ใหญ่ที่อยากเมาไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้เลยนะครับ หมุนก็ สามสี่ รอบแล้วออกมาเมามึนอ้วกแตกอ้วกแตนนะครับ น่าเล่นนะครับ แอร์บอลครับ ขอบคุณมากครับ